มาสร้างชีวิตให้เป็นมงคล มีความสุขล้นด้วยมงคลชีวิต ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิต 38 ประการ
1. ไม่คบคนพาล 2. คบบัณฑิต 3. บูชาบุคคลที่ควรบูชา 4. อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม
ห้ามีบุญวาสนามาก่อน หกตั้งตนชอบ เจ็ดเป็นพหูสูตร แปดมีศิลปะ
ลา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  ลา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 มงคลชีวิต 38 ประการ
9มีวินัย 10มีวาจาสุภาษิต 11บำรุงบิดามารดา 12เลี้ยงดูบุตร
13สงเคราะห์ภรรยาหรือสามี 14ทำงานมีข้างคา 15บำเพ็ญทาน 16ประพฤติธรรม
ลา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  ลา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 มงคลชีวิต 38 ประการ
17สงเคราะห์ญาติ 18ทำงานไม่มีโทษ 19งดเว้นจากบาป 20สำรวมจากการดื่มน้ำเมา
21ไม่ประมาทในธรรม 22มีความเคารพ